สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Ready Investor นะครับหลายคนบอกมึงไม่วันแล้วหลังๆ <laughs> มึงเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆนะครับก็
เออ
ง่ายๆอันนี้ยังง่ายอยู่นะครับสำหรับผมลงทุนศาสตร์ครับ
ครับ ครับผมปั้นเงินครับอยู่กันใน chapter ที่ ยี่สิบสอง นะครับ valuation model ยอดนิยม
คุณกำลังเข้าสู่ส่วนที่สนุกที่สุดของการลงทุนก็คือการ valuation
<laughs> ครับ
หลายคนบอกมึงสนุกอยู่คนเดียวนะครับก็วันนี้เราจะมาขยายความเรื่อง
เออ
valuation model
ครับผม
ครั้งที่แล้ว intro ไปแล้วมี ห้า อย่างนะแบบ
อืม
indicator ตัวชี้วัด model assumption นะครับแล้วก็เรื่องของผลตอบแทนที่คาดหวังแล้วก็เอ็ม
ครับ ผลตอบแทนที่คาดหวัง
โอ เอส นะครับ margin of safety วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องโมเดล
ความไม่แน่นอนอ่ะ
<coughs> นะครับผมจะเล่าหลักๆอย่างนี้ว่าไม่ว่าคุณจะเรียน valuation จากไหนให้ฟังผมเทปนี้แล้วคุณจะเข้าใจในเทปเดียว
อ่ะ
นะไม่
ครับงั้นผมจะรูดซิปปิดปากผมจะไม่พูด
อ่ะลองฟังดูนะครับว่าหลักการ valuation เนี่ยแบ่งเป็นสองประเภทนะครับแบบแรกเรียกว่า absolute valuation แบบที่สองเรียกว่า relative valuation นะครับ absolute และ valuation เนี่ยคือการ valuation โดยสมมติฐานที่ใช้ในการประเมินมูลค่าทั้งหมดเนี่ยไม่ขึ้นกับราคาตลาดของสินทรัพย์นะครับส่วน
อืม
relative เนี่ยการประเมินมูลค่าเนี่ยขึ้นอยู่กับราคาตลาดของสินทรัพย์อ่าช้าๆนะครับ
อืม
absolute เนี่ยแปลว่าคุณไม่ต้องอยู่ในตลาดหุ้นคุณก็ประเมินมูลค่าอะไรก็ได้หรือคุณปิดราคาทุกอย่างในตลาดหุ้นคุณสามารถประเมินมูลค่าได้นะครับแปลว่าคุณเนี่ยหยิบ
อืม
indicator ตัวใดตัวหนึ่งมาเช่นกำไรกระแสเงินสด
asset
เงินปันผลหรือว่าสินทรัพย์เนี่ยหยิบมาแล้วคำนวณในกระดาษได้เลยว่าหุ้นตัวนี้ควรมีมูลค่าเท่าไหร่
อ่ะ
แบบนี้ได้อันนี้เรียกว่า absolute นะครับ
ครับ
relative เนี่ยเป็นวิธีการที่อ้างอิงจากตลาดหุ้น
อืม
นะครับส่วนใหญ่มันจะไปดูว่าสินทรัพย์นั้นๆน่ะมีมูลค่าเชิงเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นแล้วเท่าไหร่
อ่า multiple
เช่นอายกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายที่สุดคือหุ้น แบบนึงเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเช่นหุ้นค้าปลีกเนี่ยมักจะเทรดกันอยู่ที่ พี อี ยี่สิบ
อืม
ตลาดหุ้นเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยตลาดหุ้นมีค้าปลีกอยู่ยี่สิบตัวเนี่ยผ่านมายี่สิบปีเทรดกันอยู่ที่ พี อี สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เขาก็เฉลี่ยมาว่าเฮ้ยค้าปลีกเนี่ยควรจะมี พี อี ประมาณยี่สิบ
ครับ
ดังนั้นเขาก็เอากลับมาเป็นสมมติฐานว่า พี อี ที่เหมาะสมกับหุ้นค้าปลีกเนี่ยคือยี่สิบเท่า
อืม
การตั้งสมมติฐานแบบนี้เนี่ยแปลว่าสมมติฐานเนี่ยขึ้นอยู่กับราคาตลาด
อืม
คุณปิดตลาดหุ้นไม่ได้เพราะคุณจะไม่รู้ว่า พี อี ที่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับมันก็เลยคัดง้างกันสองอย่างนะครับซึ่งวิธีที่เหมาะสมนะครับจริงๆผมแนะนำว่าวิธีที่ค่อนข้างจะนิยมใช้คือวิธี
อ่า ครับ
relative
อ่า
คือวิธีที่อ้างอิงกับตลาดหุ้นนะครับแต่วิธี absolute เนี่ยมันมักจะเหมาะกับธุรกิจที่ไม่มีความคล้ายคลึงกับตลาดหุ้นเลยธุรกิจแปลกๆหรือธุรกิจที่ไม่ใกล้เคียงกับเพื่อนธุรกิจที่อยู่นอกตลาดหลักทรัพย์หรือว่าคุณจะไปประเมินมูลค่าเพื่อซื้อธุรกิจที่อยู่นอกตลาดหลักทรัพย์เนี่ยคุณอาจจะต้องใช้วิธี absolute
อืม
นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทั้ง absolute และ relative เนี่ยมันมีความใกล้เคียงบางอย่างซึ่งกันและกัน
ครับ
นะครับแต่ด้วยลักษณะตลาดเนี่ยการใช้ relative เนี่ยจะทำให้เราประเมินมูลค่าได้ค่อนข้างจะ อ้างอิงกับตลาดหุ้นได้ง่ายกว่า คืออธิบายอย่างนี้ว่าเวลาคุณประเมินมูลค่าหุ้นน่ะมันไม่ใช่การประเมินเพื่อเอาความถูกต้อง
อืม
แต่เอาประเมินเพื่อความแม่นยำ
อ่า
คุณต้องคาดเดาตลาดว่าตลาดควรจะไปเทรดกันที่ราคาเท่าไหร่แต่มันอาจจะผิดไปจากทฤษฎีตั้งต้นก็ได้
อืม
absolute เนี่ยมันคือการประเมินมูลค่าเอาความถูกต้อง
อืม
ส่วน relative เนี่ยเน้นแม่นยำบางทีรู้ว่าราคาหุ้นตรงนี้อาจจะค่อนข้างแพงไปสักหน่อย แต่คุณเชื่อว่าตลาดจะไปถึงเนี่ยมันก็ให้ค่าที่คุณสามารถลงทุนได้นะครับ
อ่า
ผมบอกไปแล้วนะว่า indicator มีทั้งหมด สี่ ตัว
ครับ
คือรายได้ไม่ใช่รายได้กำไร กระแสเงินสดนะครับเงินปันผลและสินทรัพย์ ซึ่ง สี่ เนี่ยเอามาจับกับ absolute กับ relative เนี่ยมันก็จะได้ทั้งหมด
อ่าแปดแปดวิธี
แปดวิธีเดี๋ยวผมจะไล่ไปอันตั้งแต่อันที่ <coughs> นิยมน้อยที่สุดไปนิยมมากที่สุดนะครับเริ่มต้นจากสินทรัพย์นะครับ
ครับผม
asset หรือสินทรัพย์เนี่ยนะครับ ถ้าเป็น absolute เนี่ยเขาก็ใช้วิธีการที่เรียกว่า net asset value
ครับ
นะครับ หรือบางคนก็ใช้ net net asset value ก็คือคำนวณเลยว่าจริงๆ แล้วมันมีมูลค่าสินทรัพย์ต่อหุ้นเนี่ยกี่บาท ก็ตีเป็นมูลค่าพื้นฐานไปเลย
อ่า
ซึ่งแบบนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะตรงไปตรงมา
อืม
แต่มันไม่บอกถึงความสามารถในการทำกำไรของบริษัท
เหมาะกับประเภทไหน
เหมาะกับหุ้นที่มีสินทรัพย์เยอะๆ
อืม
หุ้นกลุ่มที่เป็นใช้สินทรัพย์มาประเมินเนี่ยก็เหมาะกับหุ้นที่มีสินทรัพย์เยอะๆ หรือสินค้ามีขนาดใหญ่มาก
อ่า
เช่น อสังหาริมทรัพย์เพื่อการจำหน่าย นิคมอุตสาหกรรมหุ้น asset play
อืม ครับ
อย่างเงี้ยได้นะครับ ถ้าเป็นวิธีการ relative เราก็จะใช้วิธี พี บี วี
ครับ
ก็คือ price หารด้วย book value
อ่า
book value เนี่ยก็คือ net asset value นั่นแหละ แต่
ครับ
net asset value เนี่ยเราจะนับว่า พี บี วี เป็น หนึ่ง
อืม
ก็คือ absolute ไปเลยว่ามูลค่าที่ถูกต้องคือ พี บี วี เป็น หนึ่ง แต่ถ้าเป็นวิธี relative เนี่ยคุณอาจจะยอมให้ พี บี วี มากกว่า หนึ่ง ก็ได้
อ่า
ซึ่งมันก็เหมาะกับหุ้นแค่บางประเภท
ครับ
อ่า อันนี้คือกลุ่มแรกคือกลุ่ม asset นะครับ
ครับผม
อันที่ สอง ผมมาพูดถึง dividend ดีกว่า
อ่ะ
dividend ก็จะมี สอง แบบ แบบแรกก็คือ absolute แบบที่สอง
absolute
ก็คือ relative นะครับ
ครับ
absolute เนี่ยเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า dividend discount method นะครับ
ครับ
หรือ ดี ดี เอ็ม
ครับ
ก็เป็นวิธีที่พัฒนามาในการใช้ประเมินมูลค่าตราสารหนี้แต่ก็นำมาใช้ในการประเมินมูลค่าตราสารทุนต่อ
อ่า ครับ
ซึ่งหลักการของ ดี ดี เอ็ม เนี่ยมันคิดอยู่ในเบื้องต้นทฤษฎีของมันก็คือว่าผลตอบแทนทั้งหมดมาจากเงินปันผล
อ่า
ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยผลตอบแทนทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้มาจากเงินปันผลหรอก เพราะคุณต้องมี capital gain ด้วย
ครับ อืม
มูลค่าที่ได้จาก ดี ดี เอ็ม อ่ะมันเลยมักจะค่อนข้างต่ำเพราะคุณคิดว่าราคาหลักทรัพย์เนี่ยมันจะไม่เคลื่อนไหว
อืม ใช่
ดังนั้นเนี่ยถ้า ดี ดี เอ็ม มาคำนวณเนี่ยมันก็อาจจะได้ตัวเลขที่ไม่ค่อยเหมาะสมสำหรับลงทุนมันอาจจะถูกมากนะครับ ซึ่ง ดี ดี เอ็ม เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ใช้วิธีในการคำนวณตราสารหนี้เป็นหลัก
อ่า
แต่ถ้าเป็นวิธี relative สำหรับ ตัวเงินปันผลเนี่ยเรามักจะใช้วิธีเปอร์เซ็นต์ยิว
อืม
เหมือนที่เราบอกว่าหุ้นตัวนี้ให้เปอร์เซ็นต์เงินปันผล สี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
หุ้นตัวนี้ให้เปอร์เซ็นต์เงินปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ให้ สามเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ก็คือเอาเงินปันผลมา
เราดูเงินปันผลเลยว่าเราอยากได้เงินปันผลกี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
เราก็เลือกจากหุ้นตัวนั้นได้เลย
ว่าซื้อที่ราคาเท่าไหร่
ซื้อที่ราคาเท่าไหร่
เนี่ยมีมีมันมีราคามาเกี่ยวก็เลยเป็น relative
อ่า แต่ก็จะบอกเหมือนกันว่ามันก็เหมาะคนที่เน้นปันผลเป็นหลัก
อืม
แล้วจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมจะย้ำตลอดก็คือว่าเวลาคุณลงทุนอ่ะคุณได้ผลตอบแทนจาก capital gain ส่วนใหญ่จะมากกว่าเงินปันผลอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นวิธีเปอร์เซ็นต์ yield เนี่ยมันมักจะเหมาะกับ กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์
อ่า property fund lead
REIT property fund อย่างเงี้ยใช้ได้ค่อนข้างดี
อ่า
นะครับแต่กับหุ้นผมก็ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เพราะว่ามันเพราะว่าเรื่องหุ้นอ่ะมันค่อนข้างจะมีความผันผวนด้านราคามาเกี่ยวเยอะ
อืมด้านราคาเยอะนะครับ
ครับผม
ต่อไปก็คือกลุ่มกระแสเงินสดหรือ cash flow
อ่ะ
อันเนี้ยนิยมมากขึ้นแต่ก็มีความยากมากขึ้นถ้าคุณจะคำนวณเนี่ยต้องไป take course เรียนประมาณหนึ่งเลยนะครับถ้าเป็นวิธี
อืม ครับ
absolute ก็คือ
ดี ซี เอฟ
ดี ซี เอฟ นะครับ discount cash flow นะครับก็เอากระแสเงินสดแต่ละปีเนี่ยมาคิดมูลค่าเงินตามเวลาให้กลับมาเป็นปัจจุบันนะครับแล้วก็รวมเป็นมูลค่ากิจการซึ่งวิธีนี้ยาก
อ่า ครับ อืม ยาก
เยอะจุกจิกและมีตัวแปรในการข้องเกี่ยวมากเกินไป
โอ้ ใช่เพราะว่าตัวแปรนอกจากกระแสเงินสดอิสระที่ต้องมาคิดลดด้วยไออัตราที่ใช้ในการคิดลดอ่ะก็ต้องมีสมมติฐานด้วย
อืม ทุกอย่างอ่ะมันมันใช้ไปหมดเลย
คือสมมติฐานมันไปเกาะทุกๆแขนงของสูตรของ
เออ
ดี ซี เอฟ เลย
ซึ่งสำหรับผมมันเยอะเกินไป
อืม
มันไม่เหมาะสำหรับการใช้ในชีวิตจริง
อืม
มันเหมาะกับการไปประเมินมูลค่าที่ต้องการทฤษฎีแบบคุณจะไปซื้อกิจการคุณจะคุณเป็นธุรกิจในตลาดหลักทรัพย์อย่างเงี้ยคุณจะไปซื้อธุรกิจเนี้ยคุณจะ
ตลาดนอก อ่าอ่าอ่า
declare ให้ตลาดหลักทรัพย์รับรู้ว่าราคาที่คุณซื้อสมเหตุสมผลน่ะ
ประเมินมาได้ไง
ถ้าคุณไปคำนวณแบบ dividend อ่ะเปอร์เซ็นต์คูณจบบรรทัดเดียวใครจะไปยอมซื้อเป็นหมื่นไปพันล้านใช่ป่ะ
อ่า อืม
ดังนั้น ดี ซี เอฟ อ่ะจึงเหมาะกับการใช้ในเชิงเขาเรียกว่าทางการใช้ในตำราเรียนใช้ในรายงานทางธุรกิจใช้อะไรที่จริงจังแต่ถามว่าในชีวิตจริงอ่ะคุณไม่ได้ประเมินมูลค่าให้ใครดูอ่ะดังนั้น
อืม ครับ อืม
ดี ซี เอฟ เป็นวิธีที่เหนื่อยเกินไปยากเกินไปบางทีผมที่เป็นวันๆอ่ะก็ได้แค่มูลค่าแค่ตัวเดียวซึ่งมันชีวิตจริงมันเหนื่อยเกินไปที่จะทำนะครับ
อืมแต่ผมขอเสริมว่า ดี ซี เอฟ อะต่อถ้าสมมติเราไม่ใช้แต่เราสามารถหยิบหลักการหรือว่า
อืม
process ในการคำนวณของมันอะออกมาถอดเป็นอะไรบางอย่างได้คือผมมาเข้าใจว่าสิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เขาพยายามพยายามบอกแหละว่าหุ้นคุณภาพที่ดีต้องไม่ลงทุนหนักเยอะๆอะไรเงี้ยเขาทำเพื่อกระแสเงินสดตรงนี้แหละมันก็คือเป็นหนึ่งในมุมมองต่อธุรกิจว่าเออธุรกิจที่ดีเนี่ยมันน่าจะมีรูปแบบที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยที่ทำให้ ดี ซี เอฟ มีมูลค่าสูงด้วย
เหมือนกันเลยที่ปั้นบอกคือว่าจริงๆแล้วผมใช้
อืม
ดี ซี เอฟ แต่ไม่ได้ใช้เพื่อเอาตัวเลขมาเป็นมูลค่าแต่ดูปัจจัยต่างๆว่าเวลาเราโยนปัจจัยนี้เข้าไปเช่นอยู่ดีๆตัว
อ่า
gross profit margin เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเนี่ยธุรกิจจะมีกำไรเปลี่ยนไปเท่าไหร่
อ่า อืม
มูลค่าจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่เนี่ย
กระ
โมเดลที่ดีที่สุดคือ ดี ซี เอฟ เพราะมันจะมีวิธีการโดยละเอียดคุณสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เยอะ
อืมอืม ครับ
นะครับต่อไปถ้าเป็น relative แล้วใช้ cash flow มันจะมีตัวเลขตัวหนึ่งก็คือ
อืม
อี วี per EBITDA
อ่า
อันเนี้ยก็ อี วี ก็คือมูลค่าส่วนทุนบวกได้
ครับ
หนี้สิน
หนี้สินแล้วก็ลบ
หารด้วย
ลบเงินสดด้วยก็ได้อ่า
อ่าลบหรือไม่ลบก็ค่อนข้างจะแล้วแต่นิดนึงเออหารด้วย EBITDA ก็คือ
แล้วแต่มุมมองอืมอืมแล้วแต่มุมมอง
อี บิท ที่ป้านพูดไปแล้วนะครับบวก
ครับ
ดี เอ ก็คือ depreciation กับ amortization นะครับ
ก็คือค่าเสื่อมราคาคือตรงนี้มันเหมือน อี บิท อะมันเป็นกำไรจากการดำเนินงานแต่การที่บวกด้วย ดี แอนด์ เอ อะมันคือทำให้กำไรจากการดำเนินงานอะมีความเป็นกระแสเงินสดมากขึ้นอืม
ซี เอฟโอเออเหมือนคล้ายๆซี เอฟ โอ นั่นแหละนะครับ
ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยใครอยากอ่านโดยละเอียดเนี่ยลอง search บทความที่ผมเคยเขียนไว้ก็ได้หรือฟังในลงทุนศาสตร์เลคเชอร์นะครับเพราะว่าวันนี้ไม่ได้โฟกัสประเด็นนี้แหละโฟกัสประเด็นอื่นนะครับดังนั้นเนี่ย
อืม อืม ครับผม
คุณลองคำนวณแบบนี้เนี่ยก็จะใช้ได้
อ่า
แต่ก็จะใช้ในธุรกิจที่ high asset มากๆโรงพยาบาลโรงแรมสื่อสารอ่ะอันนี้ใช้ได้แล้วจะเหมาะกับการใช้ช่วงที่เอ่อ
อืม โรงแรม
break even point นะครับเป็นหุ้น
break even
turn around นะครับกลุ่มสุดท้ายที่ผมใช้มากที่สุดคือ พี อีนะครับกำไรเนี่ยถ้าเป็น
กำไร
absolute เนี่ยเราจะใช้ earning power value
อืมโหคนคนใช้น้อยมากไม่มีใครใช้
ไม่พูดถึงละกันเพราะในตลาดอ่ะไม่มีคนแทบไม่มีใครใช้เลยก็ใช้ พี อี เป็นหลัก
ครับ
เอาง่ายๆว่าคุณต้องมีความเข้าใจก่อนว่าหุ้นตัวหุ้นที่คุณสนใจอ่ะมี พี อี ที่เหมาะสมอยู่ที่เท่าไหร่
คือเอาราคามาเทียบกำไร
อ่า แล้วคุณก็เอากำไรมาคูณกับ พี อีแค่นี้เองหลักการมันง่ายคือคุณรู้แค่สองอย่างคือกำไรกับ
ครับผม อืม
พี อี แค่รู้สองตัวนี้ก็ยากมหาศาลแล้ว
อ่า คำว่า พี อี คือ พี อี multiple ก็คือตัวเทียบอืม
เออว่าคุณว่า ตัวเนี้ยควรจะใช้ พี อี เท่าไหร่นะครับแปลว่าถ้าคุณมีกำไรคุณมี
ครับ
พี อี คุณจับกำไรคูณ พี อี คุณก็จะได้มูลค่าหุ้นแหละนะครับกำไรมาจากไหนคุณก็ต้องกลับไปดูทั้งหมดที่คุณประเมินมาคุณต้องดูมูลค่าคุณวางแผนการเติบโตจะโตเท่านู้นเท่านี้ศึกษาการเติบโตศึกษางบการเงินแล้วคุณต้องคาดเดาให้ได้ว่าสามปีห้าปีข้างหน้าธุรกิจควรจะโตเท่าไหร่คุณอาจจะทำงบจำลองขึ้นมานะครับได้
ใช่ อืม อืม อืม
นะครับหรือว่าในอีกกรณีหนึ่งนะครับคุณมาดูฝั่ง พี อี บ้างนะครับพี
ครับ
อี เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเบื้องต้นคุณยังไม่เก่งมากผมลองให้แนะนำใช้ พี อี เฉลี่ยของอุตสาหกรรม
อืม ครับ
ถ้าเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เช่นโรงแรมค้าปลีกขนส่งอะไรพวกนี้นะครับลองดูอุตสาหกรรมขนาดใหญ่หรือว่าคุณอาจจะใช้
อืม
พี อี นั้นอ่ะของอุตสาหกรรมทั้งโลกก็ได้
อืม
มันบางตัวเนอะอย่างประมาณหุ้นโรงแรมหุ้นขนส่งประเทศไทยมันจะมีตัวที่ พี อี สูงๆเยอะหรือบางตัวเป็นขาดทุนคำนวณไม่ได้
อ่าสูงโดดๆไปเลยอ่า
มันทำให้ พี อี โดยเฉลี่ยเนี่ยมันค่อนข้างเหวี่ยงนะครับ
ผิดเพี้ยน
คุณอาจจะใช้ พี อี เฉลี่ยของอุตสาหกรรมโลกก็ได้
อ่า
แล้วก็คุณก็อาจจะมองนิดนึงว่าธุรกิจที่คุณสนใจอ่ะมันเก่งกว่าอุตสาหกรรมหรืออ่อนกว่าอุตสาหกรรมถ้าเก่งกว่าคุณอาจจะยอมให้
อ่า
พี อี บวกขึ้นมาได้อีกนิดหน่อย
ให้พรีเมียม
ถ้าไม่เก่งก็ลดลงมาอีกนิดหน่อยนะครับลองบวกลองลบกันแต่ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะคุณต้องลองให้ความสำคัญกับการประเมินก่อน
discount ลงมา ครับ อืม
คุณลองค่อยๆดู พี อี แต่ละตัวในอุตสาหกรรมค่อยๆศึกษาเนาะส่วนใหญ่ผมอาจจะซื้อหุ้นอยู่ในช่วง พี อี ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เท่า
อ่า
คือต่ำสิบดีไหมดีแต่ผมไม่ค่อยได้ซื้อหรอกเพราะว่าหุ้น พี อี ต่ำสิบส่วนใหญ่อ่ะมันไม่ค่อยเป็นหุ้นที่ดีอ่ะไม่ใช่หุ้นที่ผมชอบเนอะแต่หุ้นที่เกินยี่สิบผมก็จะจัดอยู่ในกลุ่มแพงไป
อืม อ่า
สุดท้ายเรนจ์ที่ผมได้ซื้อจริงๆประมาณ สิบถึงยี่สิบ เท่าอะไรเงี้ยคุณก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับหลักๆแล้วมองให้ออกว่าหุ้นนี้ควรจะ
อ่า
พี อี เท่าไหร่แล้วก็คูณกับกำไร
อ่า ครับ
ที่ใช่นะครับซึ่งหุ้นนี้ควรจะ พี อี เท่าไหร่เนี่ยอย่างที่ผมบอกเนอะหนึ่งดูจากค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมสองดูจากข้อมูลในอดีตสามเปรียบเทียบความแข็งแกร่งของตัวเองนะครับและข้อสุดท้ายที่อาจจะเสริมมาก็คือการเติบโตในอนาคตนะครับก็ถ้าหุ้นในอนาคตมีการเติบโตดีนะครับคุณก็อาจจะเพิ่มบวกเพิ่ม
อ่า
พี อี เข้าไปอีกได้
อ่า
นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมไม่ได้อธิบายโดยละเอียดเพราะว่าโดยเบื้องต้นคุณเริ่มต้นลงทุนเนี่ยไม่อยากจะให้ไปโฟกัสกับการคำนวณมูลค่าหุ้นมาก
ครับ อืม
คุณขาดทุนได้คุณไม่ต้องลงทุนร้อยตัว กำไรร้อยตัว คุณลงทุนสิบตัวคุณกำไรหกตัวคุณก็ชนะแล้วอ่ะดังนั้นน่ะเริ่มต้นน่ะไม่ต้องไปสนใจวิธีการมากค่อยๆเรียนรู้จากประสบการณ์คุณเก่งขึ้นคุณศึกษาเพิ่มขึ้นได้คุณเรียนรู้เพิ่มขึ้นได้แต่คุณไม่ต้องไปโฟกัสกับความยากแต่วันแรกเพราะคุณจะไม่ไม่กล้าที่จะทำคุณจะกังวลหมดว่าเลขมันถูกไหมคูณถูกหรือเปล่าซึ่งผมพยายามพูดไม่ละเอียดเพราะว่าถ้าละเอียดเกินไปแล้วคุณกังวลน่ะเดี๋ยวคุณจะไม่ได้ลงทุนเลยนะครับ
ก็เก่งแล้วเออ อืม เออ ใช่
วันนี้ก็เลยจะคร่าวๆประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเข้าตัวอย่างใน episode หน้านะครับสำหรับใครที่ครั้งที่แล้วสรุปมาแล้วคร่าวๆนะครับครั้งนี้ลองไปคำนวณเพิ่มเติมดูหน่อยว่าโอเคคุณเลือกวิธีการ
อืม
relative หรือ absolute คุณเลือกวิธี พี อี เพราะอะไร
อืม
เขียนอธิบายให้เราหน่อยว่า พี อี ที่คุณเลือกใช้สำหรับหุ้นที่คุณเลือกมาคุณให้ พี อี เท่าไหร่เพราะอะไรอ้างอิงจากอันไหนเช่นคุณบอกอุตสาหกรรมประมาณเท่านี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าได้เลขมาแล้ว ต่ำกว่าสิบไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าเกินยี่สิบต้องระวังนะครับก็อาจจะบอกนิดนึงว่าเออผมก็ให้ระวังนิดนึงถ้าเกินยี่สิบแบบคุณอาจจะเข้ามาในช่วงที่ตลาดมันดีเกินไป
อ่า อ่า
พี อี อดีตมันก็เลยสูงก็เลยต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอาจจะลองหันไปดู พี อีโลกทางตลาดโลกลอง
พีตลาด
search หาข้อมูลอาจจะเห็นตัวเลขที่ชัดเจนมากขึ้น
ครับผม
นะครับสำหรับวันนี้ก็
ให้เขาโซโล่คนเดียว
เอออย่าลืมมาพิมพ์บอกหน่อยว่า พี อี ในหุ้นที่คุณเลือกมาคุณเลือกใช้เท่าไหร่เพราะอะไรนะครับ
ครับผม ฮะ
อันนี้ผมจะไปตั้งใจอ่านเพราะเป็นเรื่องที่ผมชอบมากนะครับ
อ่า
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันละกันนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้เนอะคอมเมนต์กันเองได้นะคุณเห็นคุยกันอย่างสุภาพแล้วก็สร้าง
ไว้เดี๋ยวเจอกัน กดไลค์กดแชร์ได้ อืม ครับ
community ที่ดีนะครับจะได้ sharing เป็นพลังบวกซึ่งกันและกันนะ
จริงๆ chapter เนี้ยแชร์ไว้ที่หน้าจอ Facebook มันก็ทำให้คุณดูฉลาดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
เออ ถึงแม้ว่าคุณจะฟังไม่จบ
เออ
<laughs> แต่แค่มีหน้าผมกับปั้นเงิน
ครับ
เออก็จะดูดีมั้ง <laughs> ก็ดีดีขึ้นเยอะนะคะโอเค
แต่ถ้ามีผมออกไปล่ะ โอเคได้กูเล่นตัวเองอีกโอเคครับ
อ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ